สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีเปิดแบนด์นะครับ อของ Yaesu วี เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับหรือเป็น Vertex วี เอ็กซ์ สองห้าแปด นะครับเป็นเครื่องทะเบียนนะครับตรงนี้ เปิดแบนด์ หน้าเครื่องได้เลยนะครับเปิดปิดนะครับเปิดปิดแบนด์หน้าเครื่องได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามา ทดลองทำพร้อมกันนะครับตอนนี้นะครับมันยังไม่เปิดแบนด์นะครับตัวนี้อ่ะ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ศูนย์อ่ะผมจะลองกด หนึ่งหกแปดสี่เจ็ดห้านะครับหนึ่ง อ่าหกแปดนะครับกดหกแปดเห็นไหมครับหนึ่งหกแปด สี่เจ็ดห้าอันนี้ไม่ได้นะครับนี่คือยังยังไม่ไม่ได้เปิดแบนด์นะครับนี่อ่าอันนี้ก็อยู่ได้ในแบนด์นะครับ ทีนี้วิธีเปิดแบนด์มันก็ไม่ยากนะครับอ่ะวิธีทำให้ทำ ปิดเครื่องครับปิดเครื่องนะครับปิดเครื่อง ให้กดตัวล่างนี้ตัวนี้นะครับกดแช่ไว้นะครับให้จอมันลายแล้วก็ปล่อยมือหน้าจอมันลายแล้วก็ปล่อยมือ กดตัวล่าง แน่นๆแช่ไว้นะครับแล้วก็เปิดเครื่องครับปุ๊บให้หน้าจอมันลายนะครับปุ๊บ อ่าแบบนี้ก็ปล่อยมือเลยนะครับแบบนี้อ่า ทีนี้เรามาลองอ่าหนึ่งหกแปดสี่เจ็ดห้าก็กดเลขหกเลยครับ หกงานนี้ครับแปดสี่ เจ็ดห้าอ่าเห็นไหมครับได้เลยครับได้เลย อ่าหนึ่งห้าสี่ห้าห้าศูนย์ก็กดเลขห้าเลยครับหนึ่งห้าสี่ ห้าสี่อ่าห้าห้าศูนย์นะครับห้าห้าศูนย์ อ่า ปึ๊บ อ่านี่นะครับอ่ะเดี๋ยวจะลอง อ่าทดสอบดูนะครับ อ่าตัวนี้ครับหนึ่งห้าสี่ห้าศูนย์อ่านี่ครับได้เลยครับได้เลย เทสหนึ่งสองสามอ่า เปิดเสียงขึ้นอีกหน่อยนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าอันนี้ก็วอเข้ามา ปึ๊บอ่านี่ได้เลยครับนี่ครับ ได้เลยครับอ่ะ อ่ะเดี๋ยว หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าเห็นไหมครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า ปิดแบนนะครับปิดแบนก็ปิดเครื่องก็อ่าปิดแบน auto เลยนะครับอ่ะปิดแบนก็ปิดเครื่องปึ๊บอ่ะเปิดขึ้นมาใหม่มันก็ปิด auto เลยนะครับอ่ะปึ๊บอ่ะ แบบนี้เลยนะครับอ่าเห็นไหมครับก็จะเป็นหนึ่งสี่สี่ถ้าเรากดหนึ่งหกแปดอ่าเลขหกมันก็จะไม่ได้นะครับ หกปุ๊บเห็นไหมครับมันไม่ได้เห็นไหมครับก็คืออ่าปิดแบนเรียบร้อยนะครับอ่าวิธีปิดเปิดแบนของ อ่า Yaesu อ่า วี เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ หรือจะเป็น Vertex อ่า วี เอ็กซ์ สองห้าแปด นะครับเครื่องทะเบียนนะครับตรงนี้อ่าก็จะเปิดแบบนี้ได้เลยนะครับอีกนิดหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับก่อนที่จะเปิดเปิดปิดแบนเนี่ยครับต้องอ่าให้ช่างเซตค่าก่อนนะครับเราถึงจะเปิดปิดแบนได้นะครับอ่าบางท่านก็มีเครื่องอยู่ก็ไปทำเปิดปิดแบนเลยมันก็ไม่ได้นะครับอ่าข้อสำคัญต้องเซตค่าก่อนเราถึงจะเปิดปิดแบนได้นะครับครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ